ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับบุญชูชาแนลครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ ของหรรษาฟาร์มนะครับเป็นงัวชุดใหม่สุดโตเลยนะพี่น้องครับมาใหม่สุดโตชุดที่แล้วเบิดไปแล้วนะครับผู้ใดบ่ทันก็สิมาเอาชุดนี้ มื้อนี้มีโตละ6-7 พันบาทเดี๋ยวบุญชูสิพาเบิง ถ่ายคลิปอยู่มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่7นะครับเดือนกันยาครับพี่น้องครับมีงัวสาวหัวโล้นชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกชมหลายอยู่นะครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากจะได้ชุดตั้งฟาร์มนะครับเนาะซื้อหลาย ลดได้หลายนะครับพี่น้องครับนี่ย้ำนะครับพี่น้องครับคูนี่คูที่เด็ดซึ่งผมหูราคาแล้วนะครับพี่น้องครับผู้ใดยกคูบอกเลยว่าได้ดีอย่างคักแล้วก็เงินราคาผู้ละคูนี่พี่น้องครับตัวอื่นผมถ้าได้หูราคาจากตัวดอกครับ เดี๋ยวย่างเบิ้งว่าก่อนนะพี่น้องเนาะนี่จังเบิ้งนะครับเนาะสวยๆงามๆหรรษาฟาร์มมีมาให้ พิกัดอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโก อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผมเอา งัวก็ถือว่าเบิ้งเนื้อเบิ้งหนังก็ถือว่าน่าเลี้ยงครับพี่น้องครับ นี่เด้อเอา คุณทุกะสิพาพี่พาน้องไปทักทายกับทางน้องแตงกันจะเข้าก่อนนะครับสวัสดีครับน้องแตงครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะมีมาใหม่เนาะแตงเนาะ
จ้ะมาไหม
ไม่สุโตเลยเด้อพี่น้อง
ไม่ถูกโตค่ะมื้อนี้
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์ครับ
063-7314035 ค่ะ Facebook หรรษาฟาร์ม ID ไลน์เบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
กะมื้อนี้คิดว่าสิจัดโปรเด็ดให้ว่าซั่นเนาะ
จัดโปรค่ะ ผู้ใดโทรไว้ได้ก่อน
โทรมาได้ก่อนเอาตัวแรกเอาเบอร์ได้ครับ
จ้ะ เอาเป็นคู่นั้นก่อนค่ะ
เอาเป็นคู่งัวสาวนะครับพี่น้องครับ
จ้ะ
จะเอาแบบ ราคาย่อมเยามาให้แต่ว่าเป็นงัวบรามันนะครับพี่น้องครับงามๆคู่นี้เด้อครับพี่น้องเด้อแดงๆใหม่ๆนี่แหละครับผม
จ้ะ
เป็นงัวโตใหม่เลยเด้อครับพี่น้องครับ เป็นโตนี่แล้วก็กับ โตข้างๆกันนี่เนาะครับเนาะ อันนี้เอาเป็นเบอร์หนึ่งเนาะแตงเนาะ
จ้ะ
เบอร์หนึ่งเอาโตแดงๆนี่จักเดือนแล้ว
ลูกช็อกโกแลตจ้ะได้5 เดือน
ลูกช็อกโกแลต5 เดือนนะครับ5 เดือนมีใบมีหลอดให้บ่
มีค่ะมี
ตัวนี้มีเอกสารให้นะครับ
จ้ะ
ตัวนี้ล่ะลูกพ่อใด
โตนั่นลูกDB ค่ะ
อันดามันตัวนี้จักเดือน
จ้ะได้ประมาณ4 เดือนกว่านี่แหละ
ตัวนี้4 เดือนกว่าๆนะครับพี่น้อง อ้าวคู่นี่4 กับ 5 เดือนนะครับพี่น้องครับส้นสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นี่
สูงกะบ่ได้วัดยืนคนยืนเทียบเลยก็ได้ค่ะ
บ่ได้วัดเอาคนยืนที่เอาแตงดีกว่าครับผมจะได้อยากให้แตงครับผมนี่ เอาน้องแตงแตงสูงเท่าไหร่
155จ้ะ
155เด้อครับพี่น้องครับนี่แหละเบิ้งเทียบกับคนเอานะครับเอาคู่นี่
จ้ะ
สิพาเบิ้งแตงเปิดเท่าไหร่คู่นี่
เอาตัวละ7,900ค่ะ
ปล่อย ตัวละ 7,900เด้อครับพี่น้องครับเอาโทรไว้ได้ก่อนนะ
จ้ะ ถ้ายกคู่กับส่งฟรีให้แต่ว่าผู้ใดเอาตัวเดียวก็ ออกค่ารถเองค่ะ
ถ้าเอาตัวเดียว 7,900ปล่อยเลยครับบัดนี้อ่ะ
จ้ะ
ยกคู่นี่ตัวละ 7,500ได้บ่นี่
ได้คือกันค่ะแต่ว่าส่งฟรีให้แค่100
ตัว
โลเด้อค่ะคู่นี้
โอ้ถ้ายกคู่นี่เอา 15,000พ่อพี่น้องครับถึงตัวละ
จ้ะ
7,500เป็นงัวบดนะครับตัวนี้ก็ได้ส่งฟรีให้100 โลอยู่นะครับเนาะ
จ้ะ
หรือผู้ใดมีรถอยากขี่ผ่านมาทางบรบืออยากมาแก้เอาก็ได้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละงัวตัวละ 7,500 7,900ครับพี่น้องครับเบิ่งเอานะครับเนาะ
จ้ะผู้ใดบ่ทันชุดว่าหันกับ
ยกได้แยกได้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่มีเนื้อมีหนังอยู่เด้อพี่น้องครับ
มาเอา
นี่นะครับเนาะ มักแบบใดนะครับอันนี้เป็นเบอร์แรกเด้อครับเด้อตำหนิบ่มีอย่างเนาะแตงเนาะ
บ่มีค่ะ
ตำหนิบ่มีอย่างเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เบื้องตัวนี้แดงดีดีเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละ
อันนี้ตำนี้แต่ว่าแดงโพด
7,900นะครับ นี่ แดงจนบ่มีหม่องฟิวครับพี่น้องครับแดงทั้งตัวบ่มีปานบ่มีดังนะครับพี่น้อง
เอายกคู่โลดคุ้มค่ะ
ยกคู่ไปเลยพี่น้องครับ หรืออยากจะเอาคู่นี่ใส่กับตัวไหนหรืออยากเอาใส่กับคู่นั่นก็ได้พี่น้องครับเดี๋ยวจังเบิ้ง
จ้ะ จังโทรคุยก็ได้ค่ะ
โทรคุยกันได้ตัวที่สองครับน้องแตง
เอาตัวนี้ก็ได้ค่ะนี่
เอาตัวนี้นะครับเด้อกำลังยืนสวยเอาตัวนี้เนื้อหนังเต็มขึ้นมาหลายนะครับพี่น้องครับตัวแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นมาหลาย
จ้ะ
ตัวนี้งวยจักเดือนลูกพ่อใด
ตัวนี้งัวได้6 เดือนกว่าค่ะลูกช็อกโกแลตค่ะ
ลูกช็อกโกแลต6 เดือนกว่า
จ้ะ
โบดเข้มโบดลึกท้ายบักนาวตัดนะครับ
จ้ะ
เบิ่งมุมนี้ก่อนส้นสูงน้องเขาอยู่เท่าไหร่
สูงกับประมาณ120บวกค่ะ
ประมาณนี้นะครับเนาะตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
เปิดไว้ 11,000 บาทค่ะ
เนี่ยตัวนี้10,000กับอีก1,100นะครับพี่น้องครับ
จ้ะอันนี้ส่งฟรี150 โลเด้อค่ะ
อันนี้ส่งฟรีให้150 โล 11,000นะครับตัวนี้เอาเบิ้งมุมนี้ก่อนเดี๋ยวผมสิพาเบิ้งหลังพี่น้อง นี่นะครับเนาะ นี่ พี่น้องไอ้เคยซื้อสมห่อละ30 บาทบ่สมงัวพี่น้องหัดแค่นั้นตัดทั้งสั้นแหละนี่ อ่ะ11,000นะครับเด้อทรงดีมาดีสวย smooth ครับผม แต่สิย่างอ้อมเบิ้งนะครับเนาะ เอาหางนะครับพี่น้องเบิ้งเอาหน่อยหรือใหญ่นะครับผม นี่แข็งๆอ่ะเบิ้ง ด้านขวา แดงแล้วก็ย่นดีนะครับพี่น้องครับ อ่ะเบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ นี่ คู่นี้ไฟเห็นว่าชัดนี่เบิ้งเอาพี่น้องครับนี่ คู่นี้มื่นหาได้ครับพี่น้องครับเอ้าเราจะพาไปเบิ้งทางหน้านะครับเนาะ อันนี้เบอร์ที่2นะครับพี่น้องครับ เบอร์ที่2อยากได้กระโทษนะครับเด้อผู้ใดโทรทราบบ่ท่านเด้ นะครับวันนี้วันที่7 กันยายนนะครับย้ำพี่น้อง นี่หลังเปเปนะครับ นี่หลังเปเปยืนเทียงทีรี่ นี่อ่ะ นี่แหละ หูกระซ้ำนี่แหละครับผม หูนะครับเนาะเอา สองเบอร์แล้วพี่น้องครับ เบอร์ที่3ครับตรงแต่ง
เอาตัวนั้นค่ะ
นี่ครูที่เด็ดที่ว่าผมหูราคาเหรอเด้อพี่น้องเด้อครูนี่ <coughs> ดอกเป็นงัวตัวใหญ่ไหมพี่น้องครับ
แยกมันออกจากกัน
นี่เด้อเป็นงัวตัวใหญ่นะครับเนาะ เอางัวนี่ตัวละจักเดือนครับ
โตละ9 เดือนค่ะ
ตัวนี้กะ9 เดือนตัวนี้เป็นลูกพ่อใด
โตนั่นเป็นลูกปีศาจแดงค่ะ
ลูกปีศาจแดงนะครับพี่น้อง
จ้ะ
ลูกปีศาจแดง แล้วก็ตัวนี้แหละครับผม
โตนี่เป็นลูกทศพลค่ะ
นี่ตัวนี้ลูกทศพลนะครับพี่น้องครับลูกทศพลตัวนี้จักเดือน
จ้ะ โต8 เดือนกว่าถูกโตค่ะ8 เดือนกว่า 9 เดือน
ตัวนี้ 8 เดือนกว่าสุดโตตะวันใหญ่หนาลึกนะครับพี่น้องครับตัวนี้อ่ะนี่นะครับ8
จ้ะ
เดือนกว่าส้นสูงอยู่เท่าไหร่ตัวนี้
สูงกับประมาณ130ค่ะ
ประมาณ130นะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับเนาะเป็นงัวโบดสุดโตนะครับพี่น้องเดี๋ยวที่ถามตัวนี้ก่อนนะครับเด้อตอนนี้โบมียังดอกครับ
จ้ะ
เดี๋ยวจังยางออมเมืองรายละเอียดงวดที่หนึ่งอยากให้พี่น้องหูราคาแล้วตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
12,000 บาทค่ะ
ตัวนี้12,000นะครับพี่น้องครับ
ส่งฟรี 150โล
ส่งฟรี150โลตัวนี้12,000อันนี้เอาเป็นเบอร์ที่3เนาะเป็นเบอร์เดียวกันนะพี่น้องครับ
ค่ะ
ตัวนี้เท่าไหร่ได้บ้างนี่
ตัวนี้กะ12,000 ค่ะ
นี่ 12,000นะครับคือกันนะครับพี่น้อง
ส่งฟรี 150โล แต่ถ้าผู้ใดยกสองตัวนี้เอาไปเลยค่ะ ตัวละ9,900ค่ะ
นี่ถ่ายยกคู่นี่ผมบอกพี่น้องครับงวดตัวละเก้า
ออกค่ารถเองได้บ่ 9,900
นี่ได้ นี่เห็นว่าพี่น้องครับ
หรือว่าถ้าผู้ใดอยากเอาตัวนี้ไปนำ9,900หนูส่งให้ฟรีเลย
ถ้าเอา3ตัวกับตัวนี้ก็9,900ส่งให้ฟรีอีกพี่น้องตามตัวนั้นเด้อครับเด้อ
ค่ะ ค่ะสามตัว
เอาถ้ายกคู่นี่นะครับ9,900พี่น้องเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ได้งวดตัวใหญ่ยังอ้างนี่แหละ
จ้ะ
งวดมันมึนขวมพี่น้องครับ นี่
มื่นความสุดโต
มึนขวมสุดโตนะครับเนาะ เอาฟังให้จบฟังรายละเอียดแต่ละชุดไปกันแล้วกันนะครับเนาะนี่ถ้าเอา2ตัวนะครับพี่น้องครับนี่เบิ้งมันได้ตัวละ9,900ตามนี้บ่มีตัวนี้ก็โบดนะครับเนาะ ออกทรงหัวหล่นๆนะครับพี่น้องครับ นี่ อ่ะนี่ละยกคู่นี่ตัวละ9,000เอาเพราะตัวละ9,900เพราะเอาครับว่าพี่น้อง นี่สวยๆเด็ดๆเลยนะครับเนาะ นี่บ่เป็นง้อจอยที่ของตัวเต็มๆเลยนะครับเนาะ นี่ละคู่นี่ละ9,900ครับยกคู่ไปโลดจังได้กับคุ้มนะครับเนาะนี่ เอากันเอาตัวนั้นก็สิขาดอยู่อีกมื้อนึงก็ยืมเงี้ยขังมาก่อนเงินนั่น นี่ยืมมาให้กันก่อนนะครับเนาะ
จ้ะเอาสามตัวมันจังได้ส่งฟรี
นี่ 9,900นี่ได้ตัวนี้พร้อมนะครับพี่น้องเอา3ตัวกับ9,900ส่งให้ฟรีพร้อมนะครับเนาะ
ค่ะ จ้ะ
นี่ เอา มักแบบใดเลือกเอาพี่น้องครับง้อหนาเลี้ยงเอาถือว่าสมราคาพี่น้องครับ เอา อันนี้เป็น1 2 3เบอร์แล้วเนาะ
จ้ะ
เบอร์ที่4ครับผม
เอาเป็นโตพุ่นก็ได้โตพุ่นก็ได้
ตัวนี้ก็งามนะครับมูนี่ก็เป็นงัวสาว ถือว่าใส่ใหญ่ทรงดีนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ เดี๋ยวหาจังนี่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับแดงจึงครึ่งตัวนี้งัวจักเดือนครับน้องแตง
ตัวนี้งัวได้7 เดือนกว่าค่ะ
7 เดือนกว่านึงเลยพี่น้องครับลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้ลูก CY133
CY133นะครับพี่น้องครับส้นสูงตัวนี้125ได้บ่เท่าไหร่
จ้ะ 25บวกค่ะ
25บวกด้วยครับพี่น้องครับนี่ CY133 ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
14,500ค่ะ
ตัวนี้14,500นะครับพี่น้องครับใส่มื้อนี้สิเป็น14,500เนาะ
จ้ะอ้างลึก
ผู้ใดอยากจะได้อ้างๆลึกๆใหญ่ขึ้นมาอีกอ่ะมาเอารุ่นนี้นะครับสิมีแพ็คคู่ให้คือเก่านั่นแหละพี่น้อง
จ้ะ
นี่เด้อ
โทรมาคุยได้เลยค่ะ
14,500ก็ได้ใส่ใหญ่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหางนะครับเบิ่งเอาหางหมูนี่สิหนาขึ้นมาอีกหลายเลยนะครับเด้อ นี่เบิ่งแผ่นหลังเดี๋ยวเบิ่งสู้สินี่
วันนี้ก็เป็นเกณฑ์งัวงามสมัยตะกี้พุ่นละ
อวย แม่นเกตงัวงามสมัยตะกี้พี่น้องครับนี่ก็เดี๋ยวสวยขึ้นมาอีกเอาหางใหญ่ๆนะครับเนาะ นี่เบิ่งท่าเดินทายยางตอนนี้บ่มีอันนี้บุญชูพยายามเห็นน้ำเบิ่งหางนะครับเด้ออยากให้พี่น้องเห็นเงาหาง ตัวนี้เงาหางบักใหญ่ดิ นี่ เออ พี่ลูกนี่เงาหางบักใหญ่เด้อพี่น้อง
เงาหางใหญ่ค่ะ
นี่เงาหางใหญ่ดี อ่ะ เออนี่เบิ่งเอา14,500ตัวน้าแดงเนาะ
จ้า
เรทนี่อันนี้เป็นเบอร์ที่4มั้ง มันว่า1 2 3 4เบอร์ที่เบอร์นี้
1 2 3 4 แมนค่ะ
อ่ะเบอร์ที่5ครับผม
นี่ค่ะเอาตัวนี้
เอออ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้ให้มันแล้วกัน นะครับเบอร์ที่4นะครับเนาะเออ เดี๋ยวจะพาเบิ้งเบอร์ที่5นะครับเด้อ ตัวนี้นะครับหนังหนาลำตัวยาวนะครับเนาะ ตัวที่5กับตัวใหญ่คือกันอันนี้ลูกพ่อใดนี่
ลูกช็อกโกแลตจ้า
ลูกช็อกโกแลตน้องจักเดือนครับ
โตนี่ได้8 เดือนกว่า
ตัวนี้ได้8 เดือนกว่า
จ้า
นะครับเด้อ8 เดือนกว่าๆนะครับเนาะ
โอ้ยบ่แมนตัวนี้ลูก SK 581
ตัวนี้ลูกพริกแดงนะพี่น้อง
จ้า ลืม
SK 581นะครับเนาะ
จ้า
นี่เบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ หนังหนาๆเบิ้งไปนะครับ แข้งขาคอขาดำบดเบิ้งแผ่นหลังครับผมเบิ้งในหลายมุมด้วยกัน ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับน้องตัวนี้
สูงกับประมาณ130ค่ะตัวนี้
อันนี้ใส่ประมาณ130ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
14,500ค่ะ
14,500คือกันนะครับเบอร์4กับเบอร์5นี่นะครับเนาะ
จ้าถ้าผู้ใดสิยกกะโทรมาคุยได้ค่ะ
ถ้ายกคู่กับมีพิเศษให้นะครับกันผู้ใดมักปีกงามๆขึ้นมาอีกนะครับเนาะ
จ้า
นี่
แต่ว่าข้างทางพุ่นเพิ่นมีลำปี2ตุ่มหลุดแล้ว
โอ้ทางซ้ายเคยเป็นลำปีมาแต่ว่าหายแล้วนะครับเนาะ
จ้า
เดี๋ยวให้เพิ่นจับอ้วยให้เบิ่งข้างซ้าย
อ่ะไว้ให้เพิ่นเบิ่ง
นะครับ โอ้ข้างซ้ายนี่เป็นลำปีอยู่ข้างช่วงนี่ 2 ตุ่ม
แม่นค่ะแต่ว่าหายสิหายแล้วล่ะ
รุดแล้วล่ะพี่น้องครับอ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะนี่มันตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับ
ตัวใหญ่ค่ะ
นี่
ใหญ่ยาวเลิกดี
มันก็สิใหญ่ นี่ใหญ่ยาวลึกดี อ่ะเบิ้งคู่กันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะตัวละ14,500ถ่ายยกคู่ได้ตัวละเท่าไหร่ก็ ถามเบิ่งเอาที่หนึ่ง
จ้ะโทรมาคุยเลย
อ่ะเบอร์4เบอร์5เบอร์6ครับบัดนี้
นี่จ้ะ
เบอร์ 6นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกกันนะพี่น้องว่าทางหลังนี่แหละ
เอ้า ลุก
นี่ ตัวนี้ก็สวยนะครับโบดจัดพี่น้องครับแดงดีขึ้นกัน
ตัวนี้งามเลย
นี่ ตัวนี้งามเลยแหละครับ ตัวนี้ โอ้งามตัวพี่น้อง
เป็นหัวทรงสี่เหลี่ยมเลย
สวยเลยแหละ ทรงสี่เหลี่ยมพื้นผ้าเดี๋ยวให้เพิ่นเอาเสียกออกจากเข้ากันพี่น้อง
เดี๋ยวหนูเอาเสียกออกให้
เดี๋ยวให้เพิ่นปลดเสียกออกมาข้างนอกกันได้พี่น้องเด้อ ถ่ายจะเข้าครับผม พี่น้องครับตัวนี้ก็สิผ้าเบิ้งชัดๆนะครับตัวนี้ก็งามขึ้นมาอีกนะครับเด้อมีเนื้อมีหนังแล้วก็เป็นง้อที่ลำตัวค่อนข้างที่จะยาวเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้น้องจักเดือนละแต่
ตัวนี้ได้7 เดือนค่ะ
7 เดือนลูกพ่อใดนี่
ตัวนี้ลูกฮุตตัน
ตัวนี้เป็นลูกฮุตตันนะครับพี่น้องครับอายุ7 เดือนนะครับเนาะ7 เดือนลูกของฮุสตันเนื้อหนัง
นี่แต่สีนอน
จนย่นนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับเบิ้งแผ่นหลังเอานะครับเนาะ อย่าไปลูกไปนี่ดูแผ่นหลังเลยนะครับ นี่ เบื้องด้านหน้าตรงนะครับพี่น้องขอบหูบดลึกนะครับเด้อ7 เดือนมาเบิ่งกันมาส้นสูงเท่าไหร่ตัวนี้สูงเท่าไหร่แตง
สูงกับประมาณ125บวกค่ะ
ตัวนี้งามนะครับ125บวกเงาเงาเนื้อหนังดี
ตัวนี้ทรงสี่เหลี่ยมงามค่ะ
สี่เหลี่ยมงามตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่
14,800ค่ะ
นี่ตัวนี้14,800เด้อครับพี่น้องครับทรงงามๆแบบนี้ผู้ใดอยากจะได้ก็ถามเอานะครับเนาะหรืออยากจะ ยกไปกับมูซี14,500 500ก็ได้นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งทางท้ายนะครับพี่น้องครับ นี่เบิ้งเงาหางบดจัดเต็มเงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับผม นี่ตัวจริงอย่างงามนะครับพี่น้องตัวจริงนี่สีแดงบักคักเลยนะครับเด้อ สวยๆเดี๋ยวอยากให้เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่สวยๆเลย นี่แผ่นหลังนะครับนี่หู บดเข้ม สวยมากนะครับตัวนี้พี่น้อง14,000กับอีก800ผู้ใดอยากจะเลี้ยงงัวยาวๆนะครับไปเป็นแม่บล็อกเอาตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งไอ้ เล็บนะครับเนาะ นี่ ด้านขวากับบ่มีปานบ่มีด่างมาแต่งเนาะ
บ่มีค่ะ
นี่บ่มีปานบ่มีด่างหูเชื่องนะครับพี่น้องครับจับได้ใบได้นะครับนี่แหละอยากให้เบิ้งชัดๆนะครับ นี่เดี๋ยวที่เบิ้งข้างขวาอีกจักหน่อยนะครับพี่น้อง
หูทุกตัวค่ะ
หูสุดโตนี่บ่มีปานบ่มีด่างดอกพี่น้องครับ ครับสีนี่เบิ้งข้างเดียวแล้วเลยนะครับ ตัวต่อไปครับน้องแต่ง
เอาเป็นเท้าโบดค่ะบัดนี้
ต่อไปก็สิเป็นเท้าโบดนะครับพี่น้องครับ
หนังดีค่ะ
เท้าโบดนะครับเนาะ นี่ เดี๋ยวเด้อเบิ้งตัวนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับพี่น้องครับ ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ้ง เท้าโบดตัวนี้ถือว่าตัวที่เด็ดเลยนะครับพี่น้องครับผู้ใดมักงัวเท้าแล้วก็ หนังยุ่ยๆนะครับเนาะเด็ดเลย ของดีที่เด็ดเดี๋ยวเก็บไว้ท้ายคลิป เอาตัวนี้นี่ลูกพ่อใดต้องแต่ง
ลูกเคฟ31ค่ะ
KF31 น้องจักเดือนแล้ว
7 เดือน
7 เดือน
จ้ะ
ส้นสูงอยู่เท่าไหร่นี่
สูงกับประมาณ120บวกๆค่ะ
120 บวกนะครับพี่น้องครับมีเอกสารให้สุโตเลยเนาะ
มีค่ะ
ตัวนี้แจ้งเปิดเท่าไหร่
ตัวนี้เปิดไว้ 15,000 บาทค่ะ
ตัวนี้15,000นะครับพี่น้องครับที่เด็ดยุ่ยๆนะครับพี่น้องครับเอาให้เบื้องหนังคอด้วยครับเด้อแล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะลึกมากนะครับนี่
จ้ะ
เบื้องมุมนี่นะครับเนาะ นี่เบื้องมุมนี่ ลึกๆนี่แหละครับผมเบื้องความลึกเอา15,000นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบื้อง เงาหางนะครับพี่น้องครับ นี่ใหญ่ครับพี่น้องครับ เบื้อง เอา
เลิกค่ะ
ผู้ใดบ่ท่านนั่นมันจะเป็นเท้าบดที่ว่าเป็นออกแดงคนนี้เบื้องหลังมันแดงหมดคนนี้
จ้ะอันนี้ใส่เท้าออกเท้าใส่แดงออกแดงล่ะค่ะซุ้งนี่
ครับผม อ่ะนี่เบื้องด้านซ้ายนะครับพี่น้องครับ
ขากันใหญ่
นี่เทียนด้านซ้ายพี่น้องอาจจะเลยเห็นน้ำดำอันนี้คือมันเปียกน้ำนะครับเด้อมันเป็นน้ำซื่อๆนะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่เบื้องถ่ายเดินถ่ายยางขาใหญ่ๆสวยๆงามๆยุ่ยๆอยากได้ก็เอา คอคือตันครับแต่พี่น้อง นี่ คอตันบ่ครับ เบิ่งแนวหลังมันจะชัดครับพี่น้อง อ่ะโอ้โหนุ่งดอกครับผม จับได้บายได้ทุกตัวนั่นแหละ หูกับประมาณนี้ เบื้องแนวหลังเบื้องขวนนี่ ผู้ใดอยากจะเบื้องนะครับเนาะ ให้เบื้องชัดๆเบื้องมุมนี่ นี่ นะครับ เอานี่ที่เด็ด
เป็นตาหักค่ะ
โทรก่อนได้ก่อนเมื่อนี้แตงมีไห่ซ้ำนี่มันบ่
ตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเต็งลืม
ใส่โอ้ยยัง มันยังเหลือ ง่วงเหลืออยู่ได้พี่น้องครับนี่แม่
<laughs> เต็งก็ลืมคือกันคันเขาบ่จับก็จำบ่ได้
นี่แม่ โอเคสวยแล้ว เอาตัวปิดท้ายครับพี่น้องครับ ปิดท้ายตัวนี้แดงเข้มเลยเนาะครับเนาะแดงจนใหม่ งวดจะเดือนเหรอครับ
ตัวนั้นงัว9 เดือนค่ะ
9 เดือน ลูกพ่อใด
ตัวนั้นลูก CY178
โอ้สีว่า178พี่น้องครับสีก็เข้มปานนี้ตอนนี้พี่น้องครับ9 เดือนส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงกับประมาณ130บวกค่ะ
ใส่130บวกบวกนะครับเด้อพี่น้อง130บวกบวกหัวโล้น นี่นะครับตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่นี่
15,000 บาทค่ะ
ตัวนี้15,000นะครับพี่น้องครับสีแดงเข้มยกขึ้นกันลูกนี่เพิ่งเอานะครับ15,000ผู้ใดมักใส่ใหญ่ขึ้นมาก็เลือกเอามักราคาใดมักตัวใดนะครับมักพอพันใดเลือกเอา15,000ถ้วนกายกคู่กับตัวเท่าตัวใดก็ได้เนาะแตงเนาะ
แม่นค่ะ
การลดให้อีกเด้อครับพี่น้อง มัก
แม่นี่ใส่ใหญ่ทุกโตเด้อค่ะบ่แม่นแม่ไทยเด้อค่ะ
แม่นี่มีเป็นงัวใส่ใหญ่สุดโตท่านพี่น้องครับ
แม่นค่ะ เบิ่งแต่โครงสร้างกันรู้จัก
พี่น้องมักตัวใดกับตัวใดจับใส่กันเอา นี่ส่วนลดให้หลายอยู่นะครับเนาะ นี่ ผู้ใดเงินเหลือกับเหมาได้ก็ได้เนาะครับพี่น้อง นี่ผู้ใดเงินเหลือใส่อยากจะ เอาเป็น เก็บไปเป็นเงินฝากนะครับพี่น้องครับ เอาแบบนี้ไปได้มืดคอกนี่ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเบื้องด้านซ้ายของน้องเขา นะเบื้องมุมนี้ นะครับ นี่เบื้องขวน จับได้บาได้สุดๆพี่น้อง เบื้องหนังคอเบื้องกระขักเรียบเห็นบ่ ยืนก็ลูก นี่เด้อ นี่ดูมุมนี้15,000ทวนๆนี่เนาะ
จ้ะ
ครับผมเหมือนคักไว้บ่เนี่ย
หมดแล้วค่ะ
เหมือนแท้ๆเด้อพี่น้องครับบ่เนี่ยเลือกเอา
เกือบลืม
ผู้ใดเห็นว่าชัดสงสัยยังให้เลื่อนขึ้นไปเบื้องไม้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละหรรษาฟาร์มครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ